โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม GZ God นะครับวันนี้เนี่ยผมก็มาอัปเดตนะครับผมของที่จะเข้าใหม่ในเกม Free Fire นะครับผม อันนี้นี่ข้อมูลจริงๆผมก็ไม่แน่ใจนะผมได้เห็นแบบผ่านๆมันก็มีหลายอันอยู่นะก็มีหลายอย่างอยู่นะครับผมก็ อีกไม่กี่วันเนี่ยหลายคนอาจจะรู้นะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยแอดมินจะอัปเดตครั้งใหญ่ของเกม Free Fire นะผมก็จะเพิ่มหลายอย่างมาเลยนะผมก็มาดูเลยนะผมว่ามีอะไรกันบ้างนะ ผมจะเริ่มเป็นพวก skin ก่อนแล้วกันนะผมก็เป็น skin แรกนะผมที่จะมาก็คือเป็น skin คาตานะสีม่วงนะครับผมคาตานะใหม่นะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่ผมก็เป็นคาตานะใหม่อันนี้นะครับผมก็มันจะมานะผมแต่ผมว่า50-50อาจจะมานะผมแต่ว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยมาแล้วนะผมอันนี้เซิร์ฟนอกมาแล้ว50-50อาจจะมาแน่นอนนะผมแต่ผมว่ามาแน่นอนอ่ะผมว่ามาแน่นอนแต่ว่าก่อนอัปเดตหรือหลังอัปเดตเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ว่าจะมาตอนไหนนะครับผม โอเคผมไปอย่างที่สองเลยนะผมอย่างที่สองเรามาด้านของ ice wall บ้างนะผม ice wall ที่จะมาใหม่เนี่ยมีอยู่3 ice wall นะผม อันที่ผมคิดว่ามาจริงๆเนี่ยน่าจะมีแค่2อันนะอีกอันนึงเนี่ย50-50นะผมคืออีกอันนึงนี่มันเหมือนกับ paint สีนะ โอเคมาดูอันแรกเลยนะผมอันแรกเป็น ice wall ที่คล้ายๆของ เป็นคล้ายๆบัลลังก์ครับเป็นคล้ายๆของพระราชานะผมจะขึ้นให้ดูนะครับ เนี่ยผมรูปก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็น ice wall แนวเดียวกับ ice wall อันใหม่นะผม แนวเดียวกับ ice wall อันใหม่อันสีม่วงนะผม แนวเดียวกันเลยนะผมอันใหญ่เหมือนกันเลยทรงเหมือนกันเลยนะผมเดี๋ยวแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับผมจากเป็นหนามๆนะผมกลายเป็นของ พวก หุ่นยนต์หินอันนี้นะผมหุ่นยนต์พวกโกเลมอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมโอเคไป ice wall ที่สองเลย ice wall ที่สองนะขึ้นรูปดูนะผม ice wall ที่สองนะก็จะเป็น ice wall ไฟอันนี้นะผมซึ่งผมว่า ice wall ไฟอันเนี้ย50-50เหมือนกันนะเพราะว่า skill ไอ้นั่นไอ้ เขาเรียกอะไรวะ skin มันอะเหมือนกับ ice wall ไฟที่เป็นหัวกะโหลกเว้ยแต่ว่า ไอ้ที่เป็นรูปเด็กอะ เหมือนกับเขาติดตัดต่อปะหรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันเนียนมากอะมันเหมือนกับของจริงเลยอะ เฮ้ยอาจจะเข้าก็ได้นะครับผมอาจจะเข้าก็ได้นะครับผมว่าอาจจะเข้านะ ก็ดูอันที่สามเลย ice wall นะผม ice wall อันนี้เนี่ยผมอันที่สามนะผมก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับก็อันนี้เนี่ยที่ผมเป็นคนพูดเองว่าอาจจะเข้าหรือไม่เข้านะผมคือมันเหมือนของเพชรน่ะมันเหมือนของแบบมันเหมือนของทำเองอ่ะ แอดมินน่าไม่ได้จะเอาเข้านะแต่ผมก็เอามาดูก่อนนะผมเผื่อใครที่ ชอบอันไหนก็เก็บเงินรอได้เลยนะครับผมโอเค ก็เราไปดูอย่างต่อมานะผมอย่างต่อมาเนี่ยก็เป็น skin ปืนเหมือนกัน สำหรับใครที่ตั้งใจรอนะผมว่า skin ปืนลูกซองยาวลูกซองเก่าที่เขาเรียกกันนะผม จะมาหรือเปล่านะผมรอของ EVO มาผมพูดเลยว่ามาแน่นอนนะผมก็จะขึ้นรูปไปดูนะครับไปดูเลย คือลูกคันนี้นะผมแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะว่า อันไหนเนี่ยใช้ลูกแก้วเยอะสุดอันไหนดีสุดอันไหนใช้ลูกแก้วน้อยสุดนะผมคือผมไม่รู้นะผมว่าอันไหนมันดีสุดตอนแรกผมนึกว่าลูกซองควงเว้ยเนี่ยผมนึกว่าลูกซองควงนะ แต่ผมอ่านชื่อดู อ่านชื่อครับผมอ่านชื่อมันไม่ใช่ M1887 นะมันเป็น M1014 ใช่ปะ <laughs> ไม่รู้ว่าจำลูกซองยาวไม่ได้อ่ะน่าจะประมาณนั้นนะ ก็คือว่าผมคิดว่า อันบนสุดอ่ะน่าจะเป็นของที่แพงสุดนะ แต่อาจจะแบบไม่ดีสุดผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมก็ไม่มั่นใจอ่ะผมก็ไม่พูดเยอะหรอกเดี๋ยวผมมามั่วอะไรนะผม เราไปดูทางด้านของ มี skin หนึ่ง ก็สำหรับไม้กระบองนะผมไม้กระบอง ส่วนมากจะมี2 skin ใช่ไหมมี skin ข้าวโพดกับ skin ของ season 3 season 3มีของข้าวโพดกับ season 3ที่เป็นไม้กระบองที่มีตะปูนะครับผม น่าจะมี2 skin นะ น่าจะมี2 skin นะผมในเซิร์ฟเนี่ย ผมไม่มั่นใจอ่ะน่าจะมี2 skin แหละ ก็คือแบบ มันจะมาใหม่ไปเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดู นี่ผมเป็นไม้กระบองผมเชื่อว่ามันเป็นไม้กระบองแน่นอน เพราะว่ามันแบบเนี้ยมันทรงเนี่ยไม้กระบองนั่นมันไม่ใช่มีดหรอก มันคงไม่แหวกแนวเหมือนกับมีดบาฉลามนะ <laughs> ผมว่ามันเป็นไม้กระบองแน่นอนนะครับผมก็คือก็ต้องติดตามรออีกนะผมสำหรับใครที่ชอบนะผมก็เก็บเงินรอได้เลยนะครับผม แล้วก็เรามาดูเป็นด้านของ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในเกมนะผมก็คือ อย่างแรกเลยสัตว์เลี้ยงนะผมสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับผมก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงเหยี่ยวนะครับจะขึ้นรูปไปดู นะครับผมก็คือผมไม่มั่นใจนะ skill เนี่ยหน้า skill ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเพราะว่าผมมีแต่รูปนะผมแต่ผมไม่รู้เลยนะครับ skill เนี่ยผมไม่รู้นะครับผมคือ แต่ผมว่ามันน่าจะเข้ามาแน่นอนอ่ะมันเข้าแน่นอนนะผมเพราะว่าคนช่องอื่นหลายๆช่องเนี่ยเขาก็บอกแน่นอนแล้วนะผมว่ามันเข้ามาแน่นอนนะครับผมติดตามรอได้เลย แล้วเราก็มาดูอย่างที่สองนะผมที่จะอัปเดตมาใหม่นะผมก็จะเป็นอันนี้ นะครับผมเป็น Barrett เว้ยซึ่ง Barrett เนี่ยไอผมรอมานานแล้วนะ Barrett เนี่ยเขาว่าเขาเคยบอกกันตั้งแต่คริสต์มาสแล้วนะไอเทศกาลคริสต์มาสอ่ะว่า Barrett เนี่ยต้องเข้ามาแน่นอนนะผมต้องเข้ามาแน่นอนแล้วซึ่งมันจะมาแน่นอนนะผมมันจะมาในการอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งนี้นะผมมานะผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าด่านธรรมดาเนี่ยจะมาหรือเปล่าแต่ว่าด่านฟรีสไตล์เนี่ยมาแน่นอนนะผมเพราะว่าผมเห็นเซิร์ฟนอกเหล่านี้มันมาเรียบร้อยแล้วเว้ย แล้วก็อย่างที่สามก็คือไป เป็นโหมดแข่งรถนะครับผมโหมดแข่งรถนี้ผมไม่มีรูปประกอบนะ <laughs> ไม่มีรูปประกอบนะผมเพราะว่า ก็ รูปประกอบดูช่องอื่นได้นะผมเพราะว่าผมไม่มีจริงๆอะรูปประกอบอะ เดี๋ยวผมรู้ว่ามันมาแน่นอนอะ มันมาแน่นอนนะผมเพราะเซิร์ฟนอกเนี่ยผมไปเล่นแล้วนะมันมีเว้ยของด่านฟรีตายมันมีเว้ย แล้วก็ด่านฟรีตายเนี่ยจะมีเป็น ice wall เข้ามาด้วยนะจะต้องไปเก็บจากกล่องอ่ะจากกล่องมันจะแบบให้ประมาณ3อันนะ เก็บจากกล่องที่เป็นบ้านนาฬิบ้านโรงพยาบาลอ่ะมันจะมีกล่องตั้งอยู่ จากมันเป็นแฟลตมันจะกลายเป็น ice wall นะผมน่าจะประมาณนั้นนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เป็น ผมจะพูดอะไรต่อดีอ่ะ มัน ไอของพวกนี้มันก็ไม่แน่นอนเท่าไหร่นะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมาในสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดอ่ะ สัก3อย่าง4อย่างเนี่ยมาแน่นอนนะผมคุณเก็บเงินรอเลยเก็บเงินรอเลยใครที่มีเงินอยู่แล้วไม่ต้องเก็บนะเพราะว่ารวย เก็บเงินรอเรียบร้อยเลยนะผมคือลืมอีกกิจกรรมนึงนะผมก็คือกิจกรรมอันนี้นะครับ กิจกรรมดาบซามูไรและก็กระทะทองนะผมคืออันนี้เนี่ย มันใช่ดาวอ่ะเหมือนกับเป็นชุดคาบุกิไอชุดอันนี้ที่เป็นแก๊งคาบุกิอ่ะที่ ใช้ ของใช้เหรียญไปแลกใช้เหรียญตาอะไรไปแลกครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบพวกน่าจะเป็นแนวเดียวกันนะ อาจจะเป็นกล่องสุ่มดาวแล้วก็มีพวกของอะไรอยู่ในกล่องก็ได้นะครับผม แต่ว่ามันมากิจกรรมที่ทุกคนหลายคนรอนะมาแน่นอนนะผม ก็มีทุกอย่างอัปเดตก็แค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ ติดตามผมได้นะผมเพราะว่าผมก็ลงคลิป Free Fire นะผมอาจจะลงไม่บ่อยมากเพราะว่าผมไม่มีคอนเทนต์นะผม แบบพวกเติมเงิน รีวิวแบบพวกชุดอะไรแบบนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะเพราะว่าผมไม่มีงบนะครับผมช่วงนี้มันปิดเทอมมันไม่ค่อยมีงบอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผมสำหรับท่านใดที่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็ เป็นยังไงติดตามผมได้นะผมก็ไม่ไปจากช่องไหนช่องนี้แน่นอนนะผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ